สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้เรามาดูวิธีการสมัครใช้งานหัวเหว่ย ID เพื่อเข้าถึงบริการต่างๆของหัวเว่ย ตัวอย่างเช่น ดาวน์โหลดธีม ดาวน์โหลดแอปฟรีในแอป Gallery เชื่อมโยงบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิต เพื่อความสะดวกในการชำระเงิน เวลาเราช้อปปิ้งออนไลน์ และรับสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมาย ขั้นตอนการสมัครให้เพื่อนๆไปที่การตั้งค่า กดไปที่เข้าสู่ระบบหัวเหว่ย ID กดคำว่าลงทะเบียน เลือกประเทศหรือภูมิภาคเป็นประเทศไทย แล้วกดยอมรับ ถัดไปคุณต้องการรับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์บริการของทางหัวเว่ยหรือไม่ ในที่นี้ผมเลือกว่าไม่นะครับ การตั้งค่านี้เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อในการตั้งค่า ถัดไปตั้งค่าวันเดือนปีเกิด แนะนำให้ตั้งค่าให้มีอายุอย่างน้อย 16 ปีขึ้นไป เสร็จแล้วกดถัดไป ในหน้านี้ให้เลือกวิธีการลงทะเบียน โดยมี 2 ตัวเลือกระหว่างเบอร์โทรศัพท์และอีเมล ตัวผมเองจะเลือกลงทะเบียนผ่านอีเมล ขั้นตอนถัดไปป้อนอีเมลที่ต้องการลงทะเบียน แล้วกดถัดไป ในหน้ารหัสผ่านให้เพื่อนๆกำหนดรหัสผ่านทั้ง2ช่องให้เหมือนกัน เสร็จแล้วกดถัดไป ใส่เบอร์โทรศัพท์เพื่อความปลอดภัย และอย่าลืมเลือกภูมิภาคเป็นประเทศไทย แล้วกดเสร็จสิ้น จากนั้นจะมีรหัสยืนยันส่งมาทาง SMS ให้นำมาป้อนใส่ในช่อง แล้วกดถัดไป จะมีข้อความแจ้งเตือนให้เรายืนยันที่อยู่อีเมล ให้เราเข้าไปที่แอป Gmail แตะข้อความอีเมลที่ส่งมาจากหัวเว่ยแล้วกดคำสั่งยืนยันในข้อความอีเมล เมื่อยืนยันเสร็จแล้วระบบจะแจ้งว่าเปิดใช้งานบัญชีแล้ว ในขั้นตอนสุดท้ายให้เราเข้าไปที่เมนูการตั้งค่าใหม่ แล้วทำการลงชื่อเข้าใช้งานหัวเหว่ย ID ด้วยอีเมลและรหัสผ่านที่เราได้กำหนดไว้ เสร็จเรียบร้อยกับวิธีการสร้างบัญชีหัวเหว่ย ID ก่อนจากกันไปวันนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ